สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะพามากินข้าวนะจ้ะ เมนูเด็ดนะจ้ะ ตำบักม่วง มีคนเคยกินบ่จ้ะ แล้วก็ปิ้งไก่นะจ้ะ ปิ้งปีกไก่นะจ้ะ ปิ้งหอมๆ มันๆ หัวกะปิ้ง แล้วก็แจ่วพริกหนุ่มนะจ้ะ บักพริกสดบ้านเฮา ก็คือปลูกเองนะจ้ะ อยู่เกาหลี ข้าวเหนียวข้าวก่ำเด้อจ้ะมื้อนี้ ก็เป็นข้าวเหนียวบ้านเฮาธรรมดาล่ะจ้ะ แล้วก็ใส่ เกาหลีมันสิเป็นข้าวเหนียวดำนะจ้ะ ผักเฮาก็มียอดกระเฉดเก็บอยู่ระเบียงนะจ้ะ แล้วก็หมากกระเฉดเนี่ยค่ะ อันนี้คือปลูกเองหมดนะจ้ะ อยู่เกาหลี บักถั่วเฮาหน่วยงามแน่บ่งามแน่พี่น้อง ต้มบักเขือกับกิมจิ กิมจิบัก อิหยังก่อ ต้นหอม แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้า มีคนเคยกินบ่ ตำบักม่วงเฮาตำบ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่พริกแห้ง มาเด้อ นี่เข้ากันกับยอดกระเฉดแห้งๆ มักแฮง มื้อนี้แซ่บหลาย แจ่ว มันหนาวแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยแบบเก็บทั้งหน่วยอ่อนหน่วยแก่เอามาเข้าบ้านหมดเลยเนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็เพิ่งปิ้งใหม่ๆ มาเด้อจ้า ลองไปตำเบิ่งแล้วจ้า แซ่บ เพราะว่าต้องใส่บักส้ม เพราะว่าบักม่วงมันส้มอยู่แล้วแม่นบ่ ใส่ตั้งแต่น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็ปลาแดกเท่านั้นเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมกับใบหอมเปรย์นำเนาะจ้ะ หรือว่าผักชีฝรั่ง เป็นเมนูอิหยังที่แบบมักกินแฮงนะคะ ตำบักม่วง แซ่บๆ มาเด้อจ้า ผักกระเฉดอ่อน มื้อนี้ข้าวบ่ติดมือจ้ะ จีต้นหอม แบบเขาเจ้าสิใส่บักพริกนำเนาะจ้ะ แต่ว่ามันก็แซ่บอะ ส้มแซ่บพอดี ผักเกษตรสูตรสุดท้ายแล้วจ้ะ เป็นหวัดเนาะจ้ะ จะกินอีหยังแบบจวดๆ มาเด้อ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บนำกัน ขอบคุณที่ติดตามรับเบิ่งรับชมรับฟังนะจ้า อยู่เกาหลีแต่ก็บ่ค่อยกินอาหารเกาหลีเด้อจ้ะพี่น้อง หากินแต่ของบ้านเฮาคือเก่าล่ะจ้ะ ไปข้างนอกก็ร้านอาหารก็บ่ค่อยกิน นอกจากว่าไปร้านไทยเนาะจ้ะ บ่ติด ติดแต่อาหารบ้านเฮา อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกแล้วค่ะ เป็นคนกินยาก แจ่วมีเทิงบักพริกอ่อน บักพริกแก่ ก็เลยคุ้ย มาเด้อจ้า แซ่บๆ ตำบักม่วงลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะจ้ะ แซ่บอีหลี บ่ต้องใส่น้ำตาล กินกับยอดกระถินยังแซ่บ ค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะจ้า ช่องน้อยๆของเฮาเนาะจ้า เกาหลีบ้านนอกเนาะจ้า คนบ้านนอกอยู่ในเกาหลีเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า